เวลาเราอธิษฐานจิตเป็นผังสำเร็จเหมือนผู้มีบุญในการก่อนทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตบุญนั้นก็เป็นผังสำเร็จติดไปในกลางที่เราได้ออกแบบชีวิตเรามีความปรารถนาอยากให้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรความปรารถนานั้นมันก็ติดไปในกลางดวงบุญเป็นภาพ ภาพแห่งความสาเร็จสิ่งความปรารถนานี้มันขึ้นอยู่กระดวงปัญญาใครรู้ได้ไกลก็อธิฐานไปได้ไกลใครรู้แคบก็อธิฐานได้แคบใครรู้กว้างก็อธิฐานได้กว้างอย่างน้อยก็จะต้องอธิฐานให้ได้บรรลุมรรคผลดุพานบรรลุวิชาธรรมกายจะได้เกิดอยู่ในลมเงาของพระพุทธศาสนา จะได้อยู่ในลูในกรอบของพระพุทธศาสนาตอนนี้ให้นึกน้อมเอาปัจจัยไทยธรรมที่เราจะมาสร้างมหาทานบารมีในวันนีนะ้นึกนิดเดียวมาอยู่กลางกายจะได้อรตนาพระธรรมกายของงุนยายอาจารย์ของเราของมาเดชพระคุณหลวงปู่ของเราหลวงปู่สด หลวงพ่อวัดปากน้ำศรีเจริญพระมงกลเทพุณีสดจันทสศโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายให้ทัพทวีไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายของพระสมมาสมุทริเจ้าทุกพระองค์นับพระองค์ไปทวนให้เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่เป็นสงไขยอปมานัง ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งดำให้เราได้สมบูรณ์ไปได้วยรูปสมบัติรับสมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขมรผลนิพพานวิชาธรรมกายสมบูรณ์ทั้งอายุวันณนะสุขะพละปฏิพาณธนสารบริวารสมบัติเอพร้อมไปห,หมดเลย ไม่คาดตกบกพร่องไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งรมสิ่งใดที่เป็นข้อบกพร่องทั้งกายวาจาใจสิ่งแวดล้อมภพพ้องบริวารก็ดีทั้งอายุวันนะสุขพะพละปฏิพานธรรสาบริวารสมบัติก็ดีภพชาติต่อไปจะได้บกพร่องเลยคำว่าไม่มีเนี่ยจะได้รู้จัก เหมือนพระอนุรุทธะลายมีสมบัติมากๆทุกคนลุกแห่งแม่ในที่กันดานเมื่อเราไปเหยียบย่างที่ใดเก็อุดมสมบูรณ์ด้อนุภาพแ่งบุญคล้ายบุญของพระสิวลีเทระเจา้านให้เราได้มีบุญบุญใหญ่เกิดขึ้นทุกชาติไปเลย ในปัจจุบันนะชาตินี้ก็ให้ได้ผลบุญเอามาใช้ในปัจจุบันให้ดึงดูดสมบัติอศัศรั์สมบัติใหญ่ให้ไหลามาเทมาทั้งวันทั้งคืนทุกวันทุกคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินสมบัติเชื่อมมาติดให้หมดเลยให้หมดนี่สินเหลือกินเหลือใ้เหลือไว้สร้างบารมี ได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้จะประกอบธุรกิจการงานอันดใดกายประสบความสมบร็จเป็นอัศจรรย์เลยจะทำอาชีพใดก็จเจริญรุ่งเรืองสูงขงึ้นไปเรื่อยๆอยุอปรสรรคต่างๆนานาในชีวิตก็ให้ละลายหายสูญไปหหมดแต่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ให้รูดแจ้งขินแจ้งในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ในแบบบรรลุวิชาธรรมกายอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องร่องรอยตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการทรรมอันใดที่ประเดชพ,พระคุณหลวงพอ่อวัดปักน้าประสิจริญและคุณยายาจารย์ได้บรรลุขอให้เราได้มีส่วนในการบรรลุธรรมนั้นด้วยในอธิษฐานไปเรื่อยๆให้ครอบครัวเรา อยู่เย็ยนเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกที่สมาชิกภายในบ้านรักในการปฏิบัติธรรมในการสร้างบาร,รมีเป็นสัมมาทิฏฐิกันทั้งบ้านเลยไม่มีข้อขัดแย้งกันมีแต่ยิ้มแย้มแ,มแจ่มใสประทับใจตลอดการ มีความรักมีความปรารถนาดีเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันให้ได้เพื่อนบ้านที่ดีๆจะอยู่หมู่บ้านไหนก็ให้หมู่บ้านนั้นเป็นสมมาทิฏิตำบลอำเภอจังหวัดก็เป็นสมมาทิฏิประเทศชาติก็เป็นสมมาทิฏิในอธิษฐานจิตกันไปให้ดี ตรวจตราดูระบบคล่องตรงไหนอธิฐานเติมให้มันเต็มไปติดไปทุกชาติต่อเนื่องตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมทีเดียวอธิษฐานลวดเดียวไปเลยอธิฐานเป็นภาพแห่งความสำเร็จให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์กายบริสุทธิวาจาบริสุทธิใจไอสาทั้งธาตุมิจจำพิดรู สิ่งอะไรที่ทำให้เม่บริสุทธิ์ที่เป็นค่าศึกต่อการกศุศลต่อการประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อการสร้างบาร,รมีให้ห่างไกลกันไปคนเราพบคนเราชาติเลยจะได้เจอจะได้เจอเลยคนภัยคนพานก็ได้เจอไอเจอแต่บัณฑิตนักปรา์กัลยาณมิตรตรวจดูสิชาตินี้ระบบพลองอะไรก็อธิฐา,านไป ใครมีลูกดือ้อก็อธิษฐานให้ลูกดีไม่ดือ้ออยู่ในโอวาทตัวเราเองดือ้อก็ขออย่าให้เราดืออาาด้อ,อพ่อบ้านแม่บ้านดื้อก็ขอให้พ่อบ้านแม่บ้านดีไม่ดือ้อแม่บ้านขีบน้บ่นก็ให้เลิกบน่นพ่อบ้านชอบตามใจตัวเองก็เลิกตามใจตัวเองซะเอาให้มันดีไปเลย ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยอดอดแอดแอดสามวันดีสี่วันไข้ก็อธิษฐานจิตให้เรามีสุขภาพพรานไมที่แข็งแรงเนี่ยอายุยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆใครหัวทึบก็ให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยแตกฉานแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้เป็นคนดี เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาไอ้ทรัพย์มานอนมาอยู่กับเราอยู่แล้วก็อย่าไปหวงแหนจนกลายเป็นสุสานทรัพย์ถ้าเราหวงแหนทรัพเนี่ยทรัพเหมือนอยู่ในสุสานนะซึ่งเราอาจจะใช้คำว่าสุสานทรัพย์มีเหมือนไม่มีแนละก็เรียกว่าทรัพย์มรณะคือทรัพย์ที่ ตายแล้วทับมาอยู่มันอยู่ในป่าช้างนะั้ยทำประโยชน์อะไรไม่ได้อย่างนั้นเราไม่เอาให้ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ที่เจริญงอกงามลุ่งเรืองมันไปเรื่อยๆมีเอาไว้ใช้สร้างบารมีนะลูกนะทำแล้วอย่าเสียดายให้เปรื้ม ทำครั้งเดียวต้องปลื้มล้านครั้งจึงจะถูกต้องทำบุญกันครั้งปลื้มไปล้านครั้งทำสองครั้งกับปลื้มไปหลายหลายล้านครั้งทำนับครั้งไม่ทวนก็ต้องปลืม้มกันนับครั้งไม่ทวนนั่นแหละจะเป็นทางมาแห่งบุญอธิษฐานอย่างนี้เป็นต้น,นาอาจาะอาจารยหยุดไปนิ่งๆ ที่กลางดวงบุญนะจ๊ะแม้ว่าเราจะเห็นดวงบุญไม่ชัดแต่ดวงบุญนั้นเห็นเรานะและจะอยู่กับเราตลอดไปเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความสาเร็จในชีวิตทุกระดับเมื่อเราหาบุญได้แล้วเนี่ยต้องใช้บุญให้เป็น มันตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ทำทุกคราวรวมทั้งในวันนี้นะบ่อยบ่อยนึกถึงบุญบุญก็จะยิ่งขยายดวงบุญยิ่งโตจะยิ่งไปเชื่อมกับแหล่งบุญศักดิ์สิทธิ์ส่งกระแสทานแห่งบุญมาที่ตัวเราในทุกครั้งที่ระลึกถึงแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ไปเดอนุภาพแห่งบุญที่เราได้ทํากับทักกินในยะบุคคลโดยจิตติสะอาบริสุทธิ์คอยเราสมหวังดังใจในทุกสิ่งหรือสิ่งที่เรากําลังจะทําอยู่ให้ได้ผลเกินควรเกินคาดอย่างนี้ไม่เรียกว่าค่ากำไรเกินควรอย่างนี้เรียกว่าหาบุญได้ใช้บุญเป็น นึกไว้เลยๆอย่าไปนึกอย่างนี้ว่าเอ๊ะบุญจะช่วยเราไหมนะเราจะสำเร็จไหมอย่างนี้พยามามันสอดแทรกเข้ามาแล้วมันตัดบุญเอาไปแล้วเอาความมิตกกองวลมาใส่ทำให้เราลังเลไม่มั่นใจในบุญเหมือนยืนอยู่บนทางสองแผลง จะไปทางไหนดีอย่างนั้นมันต้องเป็นหนึ่งเลยมั่นใจในบุญนึกถึงบุญจะทำธุรกิจการงานก็ดีจะเจ็บไข้ใดป่วยก็ดีคุณยายของเราเนี่ยท่านนึกถึงบุญตลอดตลอดเวลาเลยจะได้หญ้าโปรกล้วยจะข้าวไปในครัวจะเดินเหินไปไหนเนี่ย ท่านก็นึกถึงบุญเลยแม้เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทั้งหมอดูทั้งหลอหมอโงรงพยาบาลบอกว่าตายสถานเดียวไม่ใช่ว่าท่านจะไปดูหมอนะหมอดูมาขอดูท่านท่านก็บอกไม่ให้ดูเพราะท่านเชื่อเริ่มบุญแต่เขาก็ยืนยันอยู่ท่านก็จะลองศรัทธาก็ไปนะ หมอดูก็บอกจะตายตอนอายุสี่สิบให้ไปรับพระสุกพระเสานะตามหลักวิชาของเขายายท่านก็ไม่ได้รับพระสุกพระเสารรับแต่พระธร,รมกายแล้วท่านถามมาดูยังไงว่าฉันอายุสี่สิบจะตายออกเส้นอายุมันสั้นกรึ่งเดียวท่านฟังแล้วแต่เงยเฉยแต่ก็รับแต่พระธรรมกายอย่างเดียวน่ะ อยู่ในบุญนึกถึงธรรมะเรื่อยไปแล้วก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่อภพยากรเอาไว้มันน่าอัศจรรย์ทีเดียวไอ้เส้นที่เหลือครึ่งเดียวนะมันยืดออกมาเองนะมาจากไหนก็ไม่รู้มาต่อยืนยาวมาถึงเนี่ยนะปอป่วยอย่างเนี้ยสองสามครั้งล้วนเข้าขั้นตายทั้งสิน้น แต่ท่านไม่ได้วันไหวก็อยู่ในบุญลุกไม่ไหวก็นอนทำมององค์พระมองบุญไปแล้วก็นึกถึงบุญให้มาช่วยต่ออายุไข้ไอหายเจ็บป่วยไห้ไข้จะได้สร้างบารมีกันไปอีกใครเอาอยู่็ยาอะไรมาให้ท่านทานท่านก็รับทานจะลองสัทธาไป ล้วท่านก็พูดออกมาคำเนี่ยป่วยมาสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยพยายไม่นึกถึงบุญไม่นึกถึงองค์พระแล้วก็ยายเป็นขี้เท่าไปแล้วเพราะฉะนั้นบุญนี่เรามีอยู่ในตัวในตอนนี้นะลูกนะใช้มันให้เป็นนึกไปเรื่อยๆเลย,เลย,เลยนึกไปให้มันปลื้มใจในสิ่งที่เราทำเต็มกำลังสุดกำลังเราเต็มเลยนะ มาโดยอนุภาพแ่งบุญที่กพเจ้าทำอย่างเต็มกำลังเลย,เนยในภาวะขนาดนี้ขอให้สิ่งที่กพเจ้าตั้งความปรารถนาไวา้สำเร็จเป็นอัศจรรย์แล้วก็นึกไปเลยๆแล้วก็นึกถึงบุญให้มาช่วยหยาบๆเราก็ใช้สติปัญญาของเราใช้กำลังใจของเราบุญนี่เป็นเรื่องของความสุขและความสำเร็จ ใครจะมีทีมถึงทุนถึงใจถึงความรู้ก็ถึงแต่ถ้าบุญไม่ถึงนี่ความสำเร็จมันก็เกิดยากเพราะฉะนั้นบุญนี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะต้องมันสั่งสมเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ใช้บุญอย่างเงี้ยนึกไปเรื่อยๆยิ่งนึกยิ่งมียิ่งนึกยิ่งมา ำใจสบายๆให้มันเบิกบานเนี่ยมันจะทาชื่นเหมือนว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้นยในเดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วก็ทําให้ใจชุ่มสบายทำกันไปอย่างนี้เดี๋ยวบุญจะส่งผลถ้าเราทําเป็นอย่างนี้นะบุญจะส่งผลทีเดียวแหละขอเวลาให้บุญได้ทำงานสักหน่อย พราะวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้มันก็ไม่น้อยแหละส่วนหนึ่งก็ต้องไปแก้ไขวิบากกรรมเก่าส่วนหนึ่งก็จะต้องทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นและในอนาคตอีกเขาทํากันหลายอย่างทีเดียวไปพร้อมๆกันในตัวอย่างนั้นแหละตอนนี้ลูกทุกคนมีบุญแล้วตั้งใจอธิษฐานจิตให้ดีนะลุกนะอธิษฐานจิตต้องทำอย่างนี้ อย่าท่องในใจว่าเจ้าประคุณขอให้กับเจ้าได้อย่างนั้นอย่างนี้โดยใช้กําลังแบบที่เราท่องอย่างนั้นมันก็สําเร็จเหมือนกันแต่มันช้าถ้าทําอย่างนี้ละบุญจะชอบแล้วจะช่วยให้เราได้เร็วนึกเหมือนเป็นสํานึกลึกๆที่ละเอียดละเอียดที่มันเกิดขึ้นมาในใจเรา ช่นสมมติละภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังถ้าท่องมันก็อย่างหนึง่งต้องใช้กําลังถ้าภาวนาเนี่ยแค่เราทำนิ่งๆและนึกเบาเบานึกนิดเดียวเบาเบาคํำสำมาอะรหังให้มันดังกล้องกันมาเองเหมือนเสียงเพลงที่อยู่ในใจเราบางทีไม่ได้แต่งใจร้องเพลงเลยกำลังคิดเรื่องงานเรื่องคนนู้นคนนี้ อ่เพลงโปรดดังขึ้นมาในใจหรือบทสวดมนต์ที่เราคุ้นดังขึ้นมาเองนึกอย่างนี้แหละนึกให้เป็นอย่างนี้นะลุงนะถ้านึกได้อย่างนี้มั่นใจในบุญนึกอย่างละเอียดละเอียดคือเรียกกระดิกจิตคือนึกนิดเดียวให้สมหวังดังใจแล้วก็ทำความชื่นบานอยู่ในใจเราไป ให้ใจชุ่มชุ่มชื่นไปเรื่อย,เ,อยเดี๋ยวความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้นึกให้ดีนึกถึงบุญต่างความปรารถนาของเราว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยให้รวยทุกวันสมบัติไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางจะมาทั้งหนึ่งทั้งไหนก็ได้นะ่ะ สะดวกสบายอย่างง่ายได้ทำอะไรก็ให้มันสำเร็จเป็นอัศจรรย์จนก็ให้รวยรวยก็ตองรวยทุกวันป่วยก็ให้หายแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นไปให้มีคนชื่นชมยกจ่องสรรเสริญทำงานใหญ่ก็ให้มีทีมงานที่ดีๆนมาช่วยเป็นคนดีมีฝีมือ ตื่อสัจจริตบริสุทธิ์กายวาจาใจเนี่ยความรู้ดีความสามารถดีความประพฤติดีเมื่อมารวมกันแล้วก็ให้รู้รักสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่คัดแย้งกันแต่ช่วยกันคิดที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็พาไปสู่จุดหมายได้อย่างนี้เป็นตน้นต่างคนต่างนึกอธิษฐานจิตให้ดีๆ ทำใจให้ใส่ใสและก็นึกอย่างที่หลวงพ่อบอกอย่างนั้นแหละคือนึกเบาเบาค่อยค่อยนึกใจเย็นเย็นนึกให้มันสำเร็จเป็นผังสำเร็จวางงานนี้ให้มันได้ธุรกิจนี้ให้มันเจริญสมบัติไหลมาเทมาทุกที่ทุกทางเลยอยาให้ความตระหน,นี่ความสมบัติเรา ขวางทางบุญเรานึกถึงบุญต่างความปรารถนาของเราให้สมหวังดังใจให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ให้สมบูรณ์ไม,ม,ม่ได้มหาสมบัติอัศจรรย์ท่านใช้สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ให้สมบัติไหลมาเทมา ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินจะประกอบธุรกิจการงานอันใดกายประสบความสาเร็จเป็นอัศจรรย์จะทำมาค้าขายก็าใายซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญํำจุนพระพุทธศาสนาถ้าหากทำงานส่วนตัว ทำงานบริษัทห้างร้านหรือราชาการก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองจะศึกษาแล่าเรียนก็ให้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายของพระสมมาสม,มุติเจ้าท้ามันใดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำประสิเจริญและคุณยาจารย์ได้บรรลุขอเราจงบรรลุธรรมนั้นให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็ยนเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลายอาคีภัยจรภยัยราชภายัยภัยทุกชนิดจะเด้มากรรมกรายให้พบประแต่สิ่งที่ดีงาม ที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้มีบุญพิเศษที่จะไปทำน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพพูดจาออกไปก็ให้ชนะใจคนหมดทุกๆคนใครได้ยินได้ฟังก็เกิดความปีติเรื่อมใส ขนพองเสียของกล่าวให้ดีอกดีใจให้เรื่มใสในภารัตนตรยัยมาร่วมบุญร่วมสร้างบารมีกับเราให้ได้รับการต้อนรับในทุกสถานที่มีกำลังใจที่สูงสง่งเมื่อต่้งใจจะทำหน้าที่พู้ธนำบุญแล้วก็ให้ไปทำให้สำเร็จให้กำลังใจเนี่ยเพิ่งึืนทุกวันทุกคืน เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในการที่จะสร้างความดีก็ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ที่เป็นบรรพชิตก็ให้ได้มีจิตที่ปลอดกังวลมีกำลังใจที่เข้มแข็งในหนทางการสร้างบารมีให้ได้บวชอุทิศเป็นพุทธบูชาจะได้มีอุปสรรคอันใดขวางหนทางแห่งการสร้างบารมี จะศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกทั้งนอกตัวในตัวก็ให้บรรลุเอาหมายรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทำปวงของพระสมมาสมาพุทธิเจ้าพระพฤติธรรมก็ให้ได้บรรลุวิชาธรรมกายจะไปเทศนาสั่งสอนก็ให้การแสดงธรรมนั้นไพเราะเบื้องต้นทํามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอัตตะทั้งพยัญชนะใครได้ยินได้ฟังให้เกิดความปิติเลื่อมใสขนพองสยองก้าวไอ้ดีอกดีใจบรรลุธรรมมาพิสมัยกันทุกคนให้บุญนี้ถึงแก่บุปก,การีญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธจชนที่ละโลกไปแล้วจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามก็ขอให้ได้ มีส่วนแห่งบุญนี้ได้อนุภาพเป็นพระธรรมกายของคุณยาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำวัดิเจริญของพระนิพพานนำบุญนี้ไปให้อานุโมทนาและให้บุญนี้ถึงแก่สรรพสัตว์ไม่มีประมาณที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในสามสิเอ็ภูมิในภพทั้งสามในกำเนิดทั้งสตลอดแสงโจักรวาลอนันตจักรวาล ให้ได้อนุโมทนาสาธุกการในบุญกุศลจะเกิดจากธรรมปฏิบัติที่มีทุกมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็นึกแผ่เมตตากันไปอย่างนี้นะจ๊ะ